ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ วันนี้มากับมิลินตัวป่วนภาคสอง ยุคป่วนของมาริน ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ใช้เป็นการประกอบการเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เสียงฝีเท้าเบาๆของหญิงชรานำทางมารินไปตามทางเดินที่ทอดยาวผ่านสวนสมุนไพรเล็กๆ ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ เข้ากับสายลมที่เย็นยามสาย นี่เรือนของข้าเอง หญิงชราพูดพลางยิ้มอย่างใจดี ก่อนดันประตูไม้บานเล็กให้เปิดออก เผยให้เห็นเรือนภายในหลังน้อยที่สะอาดสะอ้าน ม่านผ้าสีอ่อนปลิวไสวตามลม อากาศภายในเย็นสบายน่าอยู่ นั่งก่อน เดี๋ยวข้าจะไปเอาชุดมาให้เปลี่ยน จะได้สบายตัวนะอีหนู ขอบคุณเจ้าค่ะแม่นม มาลินกล่าวอย่างนอบน้อม เธอนั่งลงบนตั่งไม้ข้างหน้าต่าง ลมหอบกลิ่นน้ำอบหอมอ่อนๆ เข้ามาแตะจมูกเบาสบายอย่างน่าประหลาด แม่นมกลับมาพร้อมผ้าซิ่นกับผ้าแถบ เรียบๆ พร้อมพูดกับมาลินว่า เอาไปผัดหลังม่านนั้นก่อนนะ มาลินเดินไปหลังฉากม่านผ้าสีขาวสะอาด หยิบเสื้อผ้ามาเปลี่ยน ลูบเนื้อผ้าเบาๆ มันไม่ใช่ผ้าทันสมัยแบบที่เธอคุ้นเคย แต่มันก็นุ่ม และกลิ่นหอมชื่นใจ เมื่อเปลี่ยนชุดเสร็จ เธอกลับออกมานั่งอยู่ที่เดิม แม่นมนำถาดขนมเข้ามาวางตรงหน้า มีขนมชั้นเรียงกันอย่างสวยงาม พร้อมข้าวเหนียวแก้วใสแวววาว ลองชิมดูสิ ข้าทำเมื่อเช้า หวานหอมพอดีเลยนะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะแม่นม มาลินหยิบขนมชั้นขึ้นมาชิม อย่างเบามือ รสชาติหวานมันพอดี เธอยิ้มออกโดยไม่รู้ตัว อร่อยจริงๆค่ะ เหมือนขนมที่เคยทานตอนเด็กๆเลย เธอพูดต่อด้วยแววตา ระลึกถึงอดีต แม้จะไม่ใช่ยุคของเธอก็ตาม ดีใจนะที่หนูชอบ แม่นมหัวเราะเบาๆ <laughs> เอ็งมีนามว่าอย่างไร ข้ายังไม่ได้ถามเลย มาลินชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบแบบสุภาพ หนูชื่อมาลินเจ้าค่ะ มาริน ชื่อเพราะดีนะ แม่นมยิ้ม หน้าตาเอ็งดูไม่เหมือนคนแถวนี้เลย ค่ะ อาจจะเพราะมาจากที่ไกลหน่อยนะคะ มารินยิ้มจางๆ ไม่กล้าอธิบายอะไรมากกว่านี้ แม่นมพยักหน้าเหมือนเข้าใจ แม้ในใจอาจจะยังงงๆอยู่บ้างก็ตาม ถ้าอย่างนั้นก็พักให้หายเหนื่อยก่อน แล้วถ้ามีอะไรอยากถามอยากเล่าก็บอกข้าได้นะ เจ้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่นม ใจดีมากเลย มารินพูดเสียงแผ่ว รู้สึกอบอุ่นอย่างน่าประหลาดใจ ตัดมายังห้องเรียนในยุคปัจจุบัน เสียงเครื่องปรับอากาศทำงานอย่างเงียบงัน ความเย็นจากช่องลมเพดาน ไหลเวียนอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งห้องเรียน แสงแดดอ่อนยามสายลอดผ่านกระจก ล่วงหล่นลงบนโต๊ะ เรียนไม้เรียบสะอาดตา ในชั้นเรียนนักเรียนทุกคนยังคงตั้งใจเรียนจดจ่อกับเนื้อหาวิชาสังคมอย่างเงียบๆ ในขณะที่ธานินในร่างของมารินเหลือบมองโต๊ะข้างๆ ซึ่งน้องสาวควรจะนั่งอยู่ ร่างของธานินนั่งนิ่ง ดวงตาหลับสนิท ริมฝีปากไร้เสียง มาริน เขาหลับตาสื่อสารผ่านคลื่นจิตบางเบา พี่ขอโทษ ที่ต้องรบกวน แต่ใกล้เลิกเรียนแล้วนะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านพร้อมกัน คุณพ่อคุณแม่จะสงสัยเอา หนูยังไม่อยากกลับ เสียงของมารินตอบกลับมาในห้วงจิต ความรู้สึกอ้อยอิ่งแฝงอยู่ในทุกถ้อยคำ ที่นี่สงบดี หนูแค่นั่งคุยกับแม่นมกินขนม เขาบอกเรื่องแปลกๆหลายอย่างเลยนะคะ ธานินถอนหายใจเบาๆในใจ อืม พี่ไม่ว่าอะไรถ้าหนูอยากอยู่ต่อ แต่อย่างน้อยกลับมาอยู่ใกล้ร่างหน่อยก็ดีดี ก็ได้ค่ะพี่ชาย มารินตอบรับในที่สุด น้ำเสียงอ่อนโยนแฝงความอาลัย ในพริบตานั้น คลื่นบางเบาที่เคยเลือนหายไปค่อยๆปรากฏใกล้ตัวเขาอีกครั้ง แม้จะยังมองไม่เห็น แต่ธานินรู้สึกได้ทันทีถึงการกลับมาของจิตน้องสาว เขาเหลือบตามองร่างของมารินที่ยังหลับตาอยู่ข้างตัว เงียบเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เขารับรู้ได้ชัดเจน เธออยู่ตรงนี้ ถึงจะยังไม่เข้าร่างก็ตาม เสียงอาจารย์อธิบายเนื้อหาวิชาสังคมเรื่องโครงสร้างอำนาจการปกครอง ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ภายในห้องเรียนที่เย็นสบายจากเครื่องปรับอากาศ มารินลอยตัวอยู่ข้างๆ ร่างของตัวเองและพี่ชายอย่างเงียบๆ จิตของเธอสงบลงมาก ในช่วงชั่วโมงหลังๆ แม้จะเป็นเพียงดวงจิต แต่มารินกลับรู้สึกสนใจเนื้อหาการเรียนในห้องอย่างประหลาดใจ โดยเฉพาะเรื่องความเปลี่ยนแปลงของระบบการปกครองในประวัติศาสตร์ไทย เธอเอียงศีรษะนิดๆ ฟังครูอธิบายด้วยความตั้งใจ พี่นิน วิชานี้น่าสนุกกว่าที่คิดอีกนะ เสียงของเธอกลับดังอยู่ในใจ ธานินขณะที่เขากำลังจดเนื้อหา อืม อย่างน้อยก็ทำให้เธอเงียบได้เกือบชั่วโมง เขาแซวในใจ พร้อมหัวเราะน้องสาวน้อยๆ อย่ามาหาว่าหนูพูดมากนะ มารินแย้งอย่างรวดเร็ว แต่ก็หัวเราะด้วยเหมือนกัน ทั้งสองพี่น้องนั่งเรียนไปด้วยกันจนกระทั่ง เสียงออดดังขึ้น เป็นสัญญาณเลิกเรียน ธานินเก็บสมุดและอุปกรณ์ใส่กระเป๋ามองไปรอบห้อง ก่อนจะได้ยินเสียงเพื่อนชายกลุ่มหนึ่ง เดินเข้ามาทักทาย เฮ้ย มาลิน วันนี้ไปเตะบอลกันที่สนามเปล่า เออเออ พวกเราขาดกองหน้าอยู่นะ อีกคนท้วงขึ้นมา ธานินในร่างของมาลินทำท่าจะปฏิเสธ แต่จู่ๆก็มีเสียงกระซิบในใจดังขึ้น พี่นิน ถ้าเพื่อนพี่จะชวนไปเล่นบอล งั้นหนูขอกลับไปอดีตก่อนนะ เดี๋ยวหนูจะกลับมา ตอนนี้แม่นมน่าจะรออยู่ ธานินนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบในใจเบาๆ อืม ได้สิ แต่ถ้าพี่เรียกกลับบ้าน เมื่อไหร่เราก็ต้องรีบกลับมานะ รับทราบเจ้าค่ะท่านพี่ เสียงมาลินตอบอย่างสดใสก่อนที่ดวงจิตของเธอจะค่อยๆละลายหายไปจากข้างตัวเขา ธานินถอนหายใจเล็กน้อย เฮ้อ ไปเถอะ ไปดูอดีตให้พอใจ แต่อย่าลืมว่าเรายังมีปัจจุบันที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะมาลิน แสงแดดอ่อนๆในยามบ่ายทอดผ่านต้นไม้ใหญ่ ภายในเขตเรือนใหญ่ของบ้านขุนนาง เมื่อดวงจิตของมาลินไหลผ่านม่านกาลเวลา เธอค่อยๆปรากฏขึ้นกลางลาน หินทรายอย่างแผ่วเบา เหมือนลมพัดผ่านรอบตัวเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกร้องแว่วๆ กับลมเอื่อยๆ ที่พัดชายผ้าสบายของสาวใช้ที่กำลังเดินสวนกันไปมา มาลินมองตัวเองยังอยู่ในชุดไทยสีอ่อนแบบเดิมที่แม่นมให้เปลี่ยนเมื่อตอนก่อนหน้านี้ กลับมาสักทีคิดถึงจัง เสียงเธอเบาเหมือนลมพัด และทันทีที่ก้าวออกมาจากมุมร่มไม้ แม่นมก็เดินผ่านมาโดยบังเอิญ อ้าว อีหนู ไปไหนมาละลูก ข้าละเดินหาตั้งนาน มาลิน ยิ้ม รีบเดินเข้าไปหาแม่นม แล้วยกมือไหว้ด้วยท่าทางนอบน้อม ขอโทษนะเจ้าคะ พอดีมาลินอยากเดินชมสวนนิดหน่อยนะเจ้าค่ะ แม่นมหรี่ตามองแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม เอาเอางั้นกลับเรือนไปกินขนมก่อนเถอะ เมื่อเช้ากินไปนิดเดียว แม่นมน่ะ เก็บขนมช่อม่วงไว้ให้ ยังอุ่นๆอยู่เลยนะ ขอบคุณนะเจ้าค่ะ แม่นมใจดีที่สุดเลย มาลินคล้องแขนแม่นมอย่างคุ้นเคย ซึ่งแม่นมก็หัวเราะเบาๆ แล้วเดินจูงมือกันกลับไป ขณะที่เดินผ่านเรือนเล็กๆ ทางด้านทิศตะวันตก มาลินสังเกตเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังคุมคนงานติดเครื่องทุ่นแรงแบบโบราณบางอย่าง มีแผ่นไม้บางๆจารึกตัวอักษรอยู่ใกล้ๆ กับสิ่งที่ดูคล้ายแผนที่ เธอหลีตาเพ่งดู แม่นมรีบสะกิดเบาๆ อย่าไปจ้องนานนะลูก เขาเป็นหลานคุณหลวง เป็นคนเก่งมาก เรียนจากหัวเมืองทางเหนือนู่นแน่ เพิ่งจะกลับมาเมื่อเดือนก่อน เห็นว่าจะมารับราชการด้วยนะ มาลินเหลือบมองอีกครั้งก่อนจะละสายตา หรือคนนั้นจะเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เราต้องรู้ ทันใดนั้น เงาจางๆของเด็กหญิงตัวเล็กๆในชุดไทย ก็วิ่งผ่านหน้าเธอไปในวูบเดียว ก่อนจะหายลับหลังต้นโพ มาลินเบิกตากว้าง นั่นมันเด็กคนเดิมที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ เธอปล่อยมือจากแม่นมทันที แล้วรีบวิ่งตามไป เดี๋ยวอีหนูจะไปไหนอีกละนั่นนะลูก แต่เสียงแม่นมถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ขณะที่มาลินวิ่งลัดเลาะตามเงานั้น เข้าไปสู่ทางเดินแคบระหว่างเรือนเก่า ที่เธอไม่เคยเห็นในครั้งก่อน บรรยากาศเริ่มเปลี่ยน แสงแดดถูกแทนที่ด้วยเงาทึบ ของเรือนไม้ทึบๆ ของเรือนที่อยู่สูง ดินที่เหยียบเริ่มชื้น เสียงของผู้คนหายไป เหลือเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆของเธอเอง มารินกลืนน้ำลาย นี่มันส่วนไหนของบ้านกันแน่ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆแบบนี้ ก่อนที่เธอจะเดินต่อไป เงาของเด็กหญิงคนนั้นก็โผล่มาจากด้านหน้าอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น เด็กคนนั้นหันหน้ามามองเธอและยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของเธอเย็นวาบขึ้น เรื่องราวการผจญภัยของมารินจะเป็นยังไง อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ กับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพบกันนะคะ